EP นี้จะมาพูดถึง ความแตกต่างระหว่างแพ็กเกจ Basic กับ Premium นะครับว่าแตกต่างกันอย่างไร ที่จริงแล้วตัวอุปกรณ์ตอนนี้คือเราขอถอดเครื่องพิมพ์ออกไปเลย เพราะว่าตรงนั้นมันอยู่ที่ solution ของรูปแบบการใช้งานของแต่ละธุรกิจมากกว่าจะซื้อหรือไม่ซื้ออยู่ที่รูปแบบการใช้งาน จะไม่ได้เกี่ยวกับแพ็กเกจนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นอุปกรณ์ว่าจะมีจอ control ตัวหนึ่งแล้วก็เครื่องถามว่า 2 ตัวนี้แตกต่างกันอย่างไรก็คือลักษณะของการนำเสนอ ภาพและเสียงนะครับ ถ้าเป็นแพ็กเกจ Premium เนี่ยเราจะยิงข้อมูลขึ้นจอ นะครับ อย่างเช่น เราสร้างคิว
A002
เสร็จแล้วแล้วเรายิงจอได้ เสียงทีวีกรณีที่เราติดตั้งบนจอทีวี นะครับ เสียงจอทีวี หรือต้องการต่อลำโพงต่อออกมา ก็ได้เช่นกัน ก็คือได้ทั้งภาพและเสียง อันนี้คือแพ็กเกจ Premium สำหรับตัว Basic เนี่ยครับ เราสังเกตว่าเราจะถอดจอออกจากตัว ระบบละ เพราะเราถือว่าเราจะไม่ใช้จอนะครับ เราจะใช้ ลำโพงแทน ครับลำโพงเนี่ยจะเชื่อมต่อกับตัว controller ที่ว่าครับจะเป็นสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตหรือเป็นเครื่อง 10.1 นิ้วที่เราจำหน่ายได้นะครับ ขอให้เชื่อมกันด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ให้ออกเสียงได้นั่นแหละนะครับ ยกตัวอย่างผมสร้างเลขคิวมาแล้วก็เรียก
A004
ครับ
A005 A002
แค่นั้นเลยครับ ก็คือความแตกต่างก็อยู่ที่ว่าลักษณะของการที่ต้องการให้ผู้ใช้ทราบนะครับ ว่าเราต้องการออกลำโพงอย่างเดียว หรือต้องการออกจอด้วย แพ็กเกจทั้งสองตัวนี้ก็จะแตกต่างกันในลักษณะนี้ครับ